สวัสดีวันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 2568 ตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 4 ตามฤกษ์ไทยนะครับ วันนี้เป็นวันโลกาวินาศ และก็เป็นวันลอยด้วย มีดิถีกาลกินีในวัน แล้วก็มีดิถีเรียงมอญด้วย พิจารณาสอบถามผู้รู้เกี่ยวกับฤกษ์ยามให้แน่ชัดก่อนนำไปใช้นะครับ ความสำคัญประจำวันนี้เป็นวันสตรีสากลครับ พลังแห่งสีมงคล สีที่จะส่งเสริมพลังดีๆ มาสู่ดวงของคุณ ตามสูตรของหมอมดปลดล็อคประจำวันนี้ได้แก่ สีทอง หรือสีน้ำตาล สีส้ม และสีเขียวครับ และสำหรับสีที่ต้องระมัดระวัง สีที่ควรหลีกเลี่ยงในวันนี้ได้แก่ สีน้ำเงิน หรือสีฟ้า สีดำ และสีแดงครับสำหรับกลุ่มผู้ที่ต้องใส่ยูนิฟอร์ม หรือชุดที่เป็นสีประจำ เราก็มีวิธีแก้ง่ายๆครับ โดยการใช้สีที่เป็นมงคลประจำวัน ใส่หรือเสริมในตัวเอง เช่นกระเป๋า แมส หรือแม้กระทั่งปากกา ผ้าเช็ดหน้า เคสโทรศัพท์มือถือ และนาฬิกา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสีที่มงคลประจำวัน สามารถนำมาลดทอนในชุดยูนิฟอร์มของคุณได้ครับ และให้สีมงคลส่งเสริมดวงคุณมีชีวิตที่ดีในทุกวันนะครับ